มากันเยอะเลยจ่าคิงวันนี้
วันนี้ มาสอบสวนกลางแล้วก็มีสุรินทร์ครับแล้วก็โคราชครับแล้วก็ฝั่งดอนนะสน.ดอนเมืองเราครับผู้เสียหายเนี่ยก็มาร้องผมนะว่ามี ผู้กองครับ รู้สึกว่ารองสารวัตรสอบสวนนะอยู่ที่ปากช่องครับนี่ครับ
ยังอยู่ในราชการนะ
ผู้กองเนี่ยเขามาบอกน้องๆเนี่ย ว่ายังรับราชการอยู่ครับ
ทำไมผู้กอง
ยังรับราชการอยู่นะฮะร้อยตำรวจเอกนะครับ
ครับผู้กองเขาทำยังไง
ผู้กองเนี่ยเขามาตีสนิทว่ายังรับราชการอยู่มาคุยกับพวกน้องๆแล้วอยู่ๆก็ยืมรถน้องๆไปครับ แล้วปรากฏว่า ทั้งรถทั้งคนตอนนี้ปัจจุบันนี้หายไปเลยครับติดต่อไม่ได้เลยครับเลยน้องก็แจ้งความไว้ที่สภ.เมืองปากช่องครับยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยครับก็มาร้องเพจจากคิงแตงทีมสะพานใหม่ครับเลยผมก็พามาที่กองบัญชาการสอบสวนกลางครับก็มาขอความเป็นธรรมต่อท่านจิรภพภูริเดชครับขอให้ท่านเมตตาด้วยครับ
แล้ว ทำไมรู้จักกับเขาผู้กองยังไงถึงให้เขายืมรถไปง่ายๆอย่างเงี้ย
ฮะ เอาเนี้ยเอาพูดเลยครับ
ไปไหนเราก็เล่าให้ฟังหน่อยขยับตรงกลางเนี่ยขยับตรงกลาง
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยค่ะเป็นน้องเขยค่ะ
อ่าฮะ
เป็นน้องเขยเราคือว่าผู้หญิงเนี่ยในภาพน่ะจะเป็น
อ๋อตำรวจเป็นน้องเขยเรา
นะ
น้องสาวแฟน
น้องสาวเรา
เนี่ยค่ะ
ถือ
ขอโทษนะคะ
เนี่ยโชว์ให้เขาดู คนไหนครับ แผ่นเดียวก่อน
นี่ค่ะ
ภาพไหนภาพนี้ใช่ไหมครับ
นี่ค่ะคนนี้ค่ะจะเป็นน้องสาวแฟน
นี่ครับ ครับ
มาทำขอยืมรถเราไปโดยที่ว่ายืมรถไปคลอดลูก
ครับ
มียืมมาคนทั้งรถแล้วรถก็หายไปทั้งคนทั้งรถไม่ติดต่อกลับมาเลย
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่วันที่11 เมษาค่ะแต่ก่อนหน้าปี2566ค่ะ
ปีไหน
อันนี้แต่ก่อนนะเราให้ยืมคือยืมแบบเห็นเป็นน้องสาว
รถอะไรฮะ
นิซูมิลาดค่ะสีเทา
เขายืมเราบ่อยใช่ไหมสองครั้งแล้วใช่ไหม
ยืมบ่อยแล้วทีนี้คือมีปัญหากับพี่ชายเขาบล็อกพี่ชายตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่ดีมาปลดบล็อกว่ามาขอยืมรถ ให้คลอดลูกหน่อยความที่เราเนี่ยก็คือความไว้ใจว่าเป็นน้องสาว
ครับ
เราก็ให้ยืม อย่างนี้หายทั้งคนทั้งรถสาบสูญแล้วไม่ติดต่อกลับมาเลย
ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ และทีนี้เราโดนปัญหาเดียวกันทั้งหมดสามคนนี้ คือโพสหากันไปไปมาก็เจอกันแล้วติดต่อกันมาคือโดนคนตำรวจโทก็เนี่ยด้วยกันทั้งหมดเลย3 คนเลย
สามคนรู้จักกันไหมเนี่ย
ไม่รู้จักค่ะ
ก่อนหน้าไม่รู้จักกัน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาติดต่อกันได้กลายเป็นบุคคลคนเดียวที่ยืมรถเราไป
ใช่ค่ะบุคคลคนเดียวกัน
ครับ ที่ว่าเอ๊ะ ที่
มีรถอะไรบ้างนะ
มีรถอะไรมั้งครับ
มิซูมิลาดค่ะ
ตู้พิลาดอะไร
แล้วก็
อะไรนะ
โตโยต้ายาริสสีแดง
อ๋อรถโตโยต้ายาริสสีแดงครับและอีกคันหนึ่งครับ
มาด้า
มาสด้า2ครับ
ด้านต่อ
ครับ ว่าไงครับพูดต่อเลยครับ
แล้วทีนี้น่ะเขาก็ไม่ติดต่อกลับมาบล็อกเบอร์เปลี่ยนเบอร์หมดทุกอย่างแล้วทีนี้ส่งข้อความมาหาเรายอมรับสารภาพว่าเป็นคนเอาจำนำจริงๆโดยเป็นแฟนน้องสาวเนี่ยค่ะ เป็นน้องสาวแฟนยอมรับสารภาพว่าเอาไปจำนำ แต่ว่าเราก็แคปข้อความนั้นคือแล้วเราก็พิมพ์เอกสารมาให้ทางตำรวจดูด้วย แล้วทีนี้เขาก็เราโทรไปเนี่ยไม่รับสายทุกสายเลยไม่ติดต่อกลับมาหาเราด้วย แล้วก็เราถามถึงเรื่องรถก็ไม่พูดไม่อะไรสักอย่างเลยแล้วก็ปิดทุกวันนี้ก็ยังปิดเครื่องหนีหายค่ะแล้วก็ไม่สามารถติดต่อมาทางพี่ชายเขาได้ทางบ้านด้วย แล้วก็หายทุกวันนี้ก็ไม่ติดต่อใครเลย
ไปจำนำที่ไหนไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่บอกค่ะหายสาบสูญไปบ้านก็ปิดหมดเลย
ครับ
แล้วแจ้งความกันไว้
อย่างนี้
แจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เราก็
แต่คดียังไม่คืบหน้าใช่ไหมที่ไหน
คดีไม่คืบหน้าที่สภ.เมืองโคราชค่ะ
ที่ไหนครับ อ๋อเมืองโคราชครับ
โคราชคัน
เหมือนกันค่ะที่เดียวกันค่ะ
เหมือนกันครับ
คันหนึ่ง
ครับ
ทั้งสามคันเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคสภ.เมืองโคราช
ไอ
เดือนอะไรบ้างเดือนอะไรบ้าง
เดือนอะไรมั่งฮะ เอาอย่างนี้ฮะเดี๋ยวมามีทหารบกอยู่สุรินทร์ครับ เดี๋ยวดิ ต้นเดี๋ยวดิต้น นี่ฮะ มีทหารบกครับอยู่จังหวัดสุรินทร์โดนรถด้วยครับว่าไงครับจ่า
เอาเล่าให้ฟัง
พูดเลยครับเล่าให้ฟังเลยครับเล่าให้ฟังเลย
โดน พอดีเอารถให้ส่งต่อครับ แล้วทีนี้ก็เลย ประมาณว่ายืมเอาไปส่งแล้วไม่ส่งครับ แล้วก็น่าจะเอารถไปจำ ไม่รู้ว่าที่ไหนครับ ครับ ก็ติดต่อเขาแล้วบอกว่าขอรถคืนเขานัดส่งรถคืนก็ไม่ส่งครับ นัดให้แต่ไปเจอหน้าอย่างเดียวครับ แต่ไม่ส่งรถให้ครับ
เรารู้จักเขาได้ยังไง
ครับรู้จัก
รู้จักทางเฟซครับ แต่ไม่สนิทครับ แต่ประมาณว่าเขาเห็นเราโพสต์แล้วเขาก็เลยมาติดต่อมาครับ ก็เลยว่าขอส่งต่อบอกว่าเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้ครับร้อยตำรวจเอก ก็เลยว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็มาหาพี่ได้ที่โรงพักเลยอะไรประมาณนี้ครับ ครับ
เชื่อใจเขาเหรอครับว่าเป็นตำรวจ
ครับ ตอนแรกก็ ครับ
บอกให้หน่อยฮะเล่าให้หน่อยครับ
โพสต์หน้าเฟซตัวเองครับว่า ส่งเหมือนคล้ายๆส่งรถไม่ไหวอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับหาคนส่งต่อ
คนส่งต่อ
ใช่ครับ แล้วทีนี้พี่แกก็เลยทัก
เขาก็เลยติดต่อมา
ใช่ครับติดต่อมาว่าเอารถมาให้พี่ส่งต่อเองก็ได้ประมาณนี้ครับเพราะว่าพี่เป็นตำรวจอยู่โคราช ยศร้อยตำรวจเอกใช่ครับ
ครับปากช่องครับครับ
ใช่ครับครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเขาเป็นตำรวจก็เลยว่าน่าจะมั่นคงประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็เลยให้เขาประมาณนี้ครับ ครับ
ครับ
เอาไปส่งเมื่อไหร่
ส่งเมื่อไหร่ฮะ
ส่งประมาณปี63ครับแต่ติดที่ว่าแต่ติด ส่งประมาณปี63นะครับ แต่ติดที่ว่าพอดีมีพี่คนหนึ่งแกบอกประมาณว่าเงินที่เอามาส่งงวดรถผมอ่ะไม่ใช่เงินแกครับ แต่แกไปยืมเงินกับพี่คนหนึ่งมา เพื่อมาส่งงวดรถผม ใช่ครับแล้วพี่คนอีกพี่คนเนี้ยก็คือพี่แป้งแกก็ประมาณว่า เหมือนแกก็ตามทวงหนี้ครับพี่ตำรวจเนี่ยครับร้อยตำรวจเอกเนี่ยครับตาม
เราเอารถไปให้เขาตั้งแต่ปี 63แล้วทางนู้นก็ผ่อนมาเรื่อยมา
ใช่ครับ ใช่ครับผ่อนแต่ไม่ได้ผ่อนมา5 เดือนแล้วครับ5-6 เดือนแล้วครับ
เพิ่งขาดไป5 เดือนปีนี้ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ ก็เลย ครับ
โพสต์เมื่อไหร่อ่ะโพสต์ที่โพสต์เฟซบุ๊ก
โพสต์เมื่อไหร่ครับ Facebook ที่เขาโพสต์พอจำได้ไหม
ที่โพสต์อะเริ่มโพสต์
น่าจะนานแล้ว
สาม
ปี 63ครับปี63ครับ
ประมาณ
สามแล้วมันเอารถไปเดี๋ยวผ่อนต่อให้ไง
ครับ
ครับ
แต่แล้วสุดท้ายเขาผ่อนไม่หมดใช่ไหม
อีก 5เดือนไม่
ครับผ่อนไม่หมดครับ
ก็เลยติด
ได้ผ่อน
ไม่ได้ผ่อนเลยครับก็งวดตอนนี้ก็เหลืออยู่36 งวดครับ
ผมว่าไฟแนนซ์ก็มาตามกับเรา
ใช่ ไฟแนนซ์มาตามกับผมครับครับ
ครับ ครับ
เป็นรถอะไรนะของเรา
เป็นรถอะไรฮะ
มาด้า2ครับ
มาสด้า 2ครับ
สีเทาครับครับ
อีก30 งวด
ครับ
อันนี้โคราชหมดเลยสามรายเนี่ย
เนี่ย ครับ ผมพูดงี้นับภาษาเลยทหารบกอยู่โคราชยังโดนเลยครับแล้วพี่น้องประชาชนจะไม่โดนได้ไงไอ้คนหนึ่งฮะโคราชมาเลยครับ
ขยับกลางขยับกลาง
ชื่ออะไรฮะขยับขึ้นมามาเลยครับถือ แต่รูปนี้ไว้เอาคนนี้ ถือเลยครับ
ค่ะ
ว่าไงครับพูดเลยครับ
อันนี้คือแบบรู้จักกันแล้วเขามาขอยืมรถไปธุระเพื่อที่จะไปธุระแล้วตอน
รู้จักกันยังไงฮะ
ครับ
รู้จักกันเหมือนรู้สนิทกันคุยกับน้องอย่างเงี้ยค่ะ รู้จักกันนะคะ
แบบว่ามาจีบน้องสาว
น้องสาวมาจีบน้องสาวรู้จักกับน้องสาวค่ะ
น้องสาว
ก็มายืมรถเหมือนแบบ
ปีไหน
เพิ่งยืมไปเดือนพฤษภาค่ะ
พฤษภาแล้ว
ที่ไม่เอามาคืน ปกติก็เคยยืมใช่ปกติใช่ค่ะปกติก็เคยยืมแล้วก็เอามาคืนแล้วพอมาพฤษภายืมไปบอกว่าเดี๋ยวเอามาคืน
พฤษภาปีนี้
โทรหารับอีกชั่วโมงหนึ่งมาอีกชั่วโมงหนึ่งมา แล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบไปเลยจากนั้นก็ไม่ติดต่อไม่ได้
เดือนพฤษภา
ใช่ค่ะพฤษภานี่ค่ะ แล้วก็เงียบหายไปเลยค่ะ ติดต่อไม่ได้
เรารถสดหรือ
ผ่อนค่ะ
ยังผ่อนอยู่
ผ่อนอยู่ค่ะ ตอนนี้
ได้คุยกับเขาไหมว่ารถเอาไปไหน
ได้คุยเขาไหม
ถามเขาเขาก็บอกยืมไปธุระแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเอาไปไหนเขาก็บอกว่าไปธุระเดี๋ยวเอามาคืนนะเดี๋ยวเอามาคืนนะติดต่อเขาก็บอกเดี๋ยวเอามาคืน
มันรถไปไหน
แต่พอตกเย็นค่ำๆเขาก็ปิดเครื่องหนีพอเช้าโทรอีก พอเช้าโทรหาเขาก็เดี๋ยวเอามาคืนเดี๋ยวตอนนี้อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวไปทำธุระก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่เอามาให้
หายไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้ว ตอนนี้หายไปเลยค่ะ
แล้วไปหาที่โรงพักเขาไหมว่าอยู่
ไปไหมฮะที่โรงพักที่เขาบอกอ่ะ
ไป อ๋อ
ที่เขาบอกอ่ะ
ไปตามหาแล้วค่ะ ไม่เจอ
ไม่เจอ
หาผู้กำกับ
ใช่ไปเอาชื่อเขาไปให้ผู้กำกับหาก็ไม่เจอ
ผู้กำกับที่ไหนฮะเมืองเหรอ
ว่าปากช่อง
ก็ไปจอหอด้วยค่ะเพราะว่าเขาอะเคยเขาบอกว่าเคยทำงานอยู่จอหอ
อ๋อจอ
ก็เลยตามที่จอหอ ก็ให้ตำรวจที่จอหออะเอาชื่อแล้วเอาบัตรประชา
มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
แสดงว่า ไอ้นั่นหรือเปล่าหลอกโปรไฟล์หรือเปล่า
เขาอยู่ที่โรงพักนั้นหรือเปล่า เราไปเนี่ย
หลอกโปรไฟล์หรือเปล่า
มีแต่ชื่อป่ะมี
ชื่อก็ไม่มีค่ะให้ตำรวจเขาดูให้
ไม่มีใช่ไหม
แต่ตอนแรกเขาใช้ชื่อ
เป็นตำรวจจริงไหมเคยเห็นไหม
แรกเขาชื่อกระจรภพแล้วเขามาเปลี่ยนเป็นชื่อจีรพันธ์บำเพ็ญภพค่ะ
อ๋อตำรวจจริงใช่ไหมครับ
ตอนแรกอะตอน เพราะว่าโดนอาจจะถูกปลดตั้งแต่ปี59หรือเปล่าเห็นที่เขาพูดมาประมาณเนี้ยค่ะโดนเขาโดนคดีใช่ค่ะ
อ๋อออกจากราชการแล้ว
แต่ยังรอแต่ยังรอ
ครับ ก็ยังหลอกพี่น้องประชาชนชาวโคราชไปทั่วแล้วเป็นไงมาเรียกร้องอยากให้ผู้กองคนนี้เอารถมาคืนหรือติดคุกครับ
ใช่ เหมือนแบบ
ก็เราก็อยากเขาติดคุกเพราะว่าไม่อยากให้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกค่ะ
อ๋อครับ
เราไปแจ้งความสภ.เมือง แล้วก็ ตั้งแต่เดือนอะไรเพราะตำรวจคดีถึงไม่
เดือนอะไรครับ
หนูไปแจ้งวันที่9
ความคืบหน้า
9 กรก
ค่ะ
9 เดือนอะไร
ฎาคมค่ะ
เดือนกรกฎาค่ะ
กรกฎาคม9 ที่ผ่านมาเนี่ย
เดือนนี้
ครับ
คือตอนแรกเราก็ให้โอกาสน้องสาวแฟนนะคะคือว่าเดี๋ยวอย่างน้อยเดี๋ยวมันก็คงเอามาคืนคงไม่ทำพี่ชายมันหรอกมั้งแต่เราไม่ทราบเคสว่ามันไปทำกับพวกพี่พวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปนี่เราเห็นเฟซพี่คนนึงอะแกแคปหน้าจอของพี่คนนี้มาเดือดร้อนกันหนูก็เลยเป็นคนที่โทรจู่โจมหาพวกพี่พวกนี้หมดเลย
มาคุยกันก็เลยรู้
ครับ
แล้วก็เลยทราบว่าเป็นคนคนเดียวกันที่กระทำเรา
เขามีชื่อเล่นไหม
มีชื่อเล่นไหมผู้กองอ่ะ
ชื่อจิ
ผู้กองอะไร
ผู้กองอะไรครับ
ผู้จงจิค่ะแต่ว่าที่บ้านเขาที่บุรีรัมย์เขาเรียกว่าจร
ผู้กองจิ อ๋อผู้กองจรนะบ้านเกิดบุรีรัมย์ครับ อืมครับ
ของน้องเท่าไหร่นะ
เขาหนู
ต้องส่ง เดือนเท่าไหร่
ส่งเดือน
ส่งเดือนเท่าไหร่ฮะรถอ่ะ
หนูก็ขาดไม่กี่บาทจะ8,000นะคะ
ครับ
ของหนูส่งเดือนละ
เพราะว่าเขาขาดรายได้เพราะว่าแฟนเป็นเสาหลักเพราะว่าหนูก็ป่วยหลายโรคด้วย
ส่งมากี่ปีแล้ว
ครับ ส่งมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งออกรถประมาณ ตุลาค่ะ
ตุลาปีที่แล้ว
ลาปีที่แล้ว
ใช่ค่ะปีแล้ว
ต้องรับสภาพหนี้อยู่เท่าไหร่ต้องมาผ่อน
เพราะตอนนี้เราก็ค้างค่างวดรถไฟเนี่ยแต่เรา
เท่าไหร่กี่แสน
ก็
ประมาณนะกี่แสน
500,000 กว่าเลยค่ะ
อ๋อของ
500,000 ของเราค้าง
ค้างเท่าไหร่ครับ
ของหนูเหลือประมาณแสนกว่าค่ะ
ประมาณแสนกว่า
แล้วก็ของ
ครับของ
300,000 กว่า
ทหารบกค้างเท่าไหร่ครับ
300,000 340,000ครับ
340,000
ครับ
อืม
เกือบล้าน
เกือบล้าน
ครับ
เกือบล้านสองคนเกือบล้านละ
เกือบล้านนะฮะ ครับ
กองจี
จากข้อมูลเนี่ยน่าจะมีคนอื่นอีกไหมหมายถึงว่าที่ตก
เขาเหยื่อผู้กองอ่ะ
น่า
พูดเลยฮะพูดเลยครับ
จะมีนะคะ
น่าจะมีครับมี
น่าจะมีเยอะอยู่ค่ะ
เรื่องพวกเงินกู้เลยครับ เหมือนไปกู้ยืมเงินเขามาเนี่ยครับแล้วก็ไม่ส่งมาเนี่ยครับเขาก็ตาม ทวงหนี้เลยครับ
อ๋อ
ทวงกับ
ครับ
ร้อยตำรวจเอกนี่แหละครับครับ
ของผู้กองจีเนี่ยนะ
ครับกับผู้กองจีครับ
ครับ
เราได้ตรวจสอบไหมว่าเขามีหมายจับหรือมีอะไร
มีไหมฮะได้ตรวจสอบไหม
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีหมายครับ
แต่ว่ามีแค่โดนกระจับที่เล่นที่บ่อนใช่ไหมที่เขาบอกว่าที่บ่อน
ครับ ครับ
เล่นพนันที่บ่อนครับ
ของที่ทหารเนี่ยเราแจ้งความเมื่อไหร่
แจ้งความเมื่อไหร่ครับ
ของผมยังครับ
ยังไม่ได้แจ้งใช่ไหม
ยังไม่ได้แจ้ง
ครับ
แจ้งสองรายนี้9พฤศจิกาไอ้9
ความนะฮะ ครับ
9 กรกฎาคมใช่ค่ะ
กรกฎาคมนี่เอง เพราะทิ้งไว้เราก็กลัวว่าเดี๋ยวยังไงก็ติดต่อไม่ได้อยู่แล้ว
มันขาดใช่มันกลัวมันขาดคดีความก็เลยต้องไปแจ้งไว้อะ
ครับ
โอเค
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนนะพอดีมีอาจารย์นะเป็นทุกข์ทรมานมากอยาก
อีกราย
สนดอาอยู่ฝั่งดอนครับอีกรายหนึ่งฮะที่ดอนเมืองเทพมหานครครับ
หนึ่งครับ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังหน่อยครับเป็นอาจารย์นะคุณครูอยู่บางซื่อครับ
<laughs>
เล่าหน่อยครับคุณอาจารย์คุณครูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะได้มา
ดังๆนะครับ
ขอความเป็นธรรมนะคะ เกี่ยวกับการจำนำรถนะคะ ดิฉันได้ไปจำนำรถในราคา 50,000 บาทที่ ซอยสงประภาค่ะ ที่ดอนเมืองนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 มีนานะคะ ก็คือได้ทราบว่าเขาเป็นคนรับจำนำนะคะจากเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่แนะนำไป แล้วทีเนี้ยก็เลยเอาไปวันที่ 10 พอประมาณวันที่ 28 มีนานะคะดิฉันได้ติดต่อเข้าไปว่าจะขอรับรถคืนนะคะเขาก็ได้พูดว่าตอนนี้ยังไม่มีคนว่างที่จะไปเอารถให้ ยังไม่มีคนว่างที่จะ ไปเอารถออกมาจากโกดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าวันไหนคะถึงจะได้เขาก็เลยบอกว่างั้นก่อนสงกรานต์นะคะพี่เดี๋ยวไปเอาให้ก็พอถึงสงกรานต์หนูก็รอก็ไม่ได้นะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้ติดหาเสียงด้วยลูกน้องไปต่างจังหวัดด้วยอะค่ะ พอเสร็จปุ๊บหลังสงกรานต์หนูก็ทักไปอีกว่าขอรูปรถหน่อยค่ะเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีคนเข้าโกดังนะคะ รอก่อนครับเดี๋ยวผมไปจัดการให้ ค่ะหลังสงกรานต์เขาก็บอกว่า ลูกน้องยังไม่ว่างอีกครับไม่มีใครถ่ายรูปให้เลยนะคะก็เลย ไม่ไหวแล้วอะค่ะก็เลยไปขอ แจ้งความไว้ที่สน.ดอนเมืองนะคะ
ครับ
ครั้งแรกเขาก็ไม่ได้ให้แจ้งความ
ไม่รับแจ้ง
ไม่รับแจ้งใช่ค่ะจนวันที่
ครับ
23 พฤษภาค่ะ
ครับ
หนูก็ได้แบบเหมือนอ้างค่ะว่าตำรวจพี่หนูก็เป็นตำรวจเหมือนกันเขาบอกว่ายังไงก็ต้องแจ้งค่ะไม่รับแจ้งไม่ได้ ก็เลยเขาก็เลยลงบันทึกไว้ให้ครั้งแรกแล้วก็ไปคุยกับฝ่ายทางโน้นว่าจะเอารถมาคืนวันไหนเขาบอกว่าจะคืนในสิ้นเดือนพฤษภาค่ะ
ครับที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ที่ผ่านมาก็พอถึงสิ้นเดือนเขาก็บ่ายเบี่ยงแล้วก็มา ถึงสัก ประมาณวันที่ 6มั้งคะถ้าหนูจำไม่ผิดเมษาเขาบอกว่า ตอนนี้เขายังไม่มีเงินที่จะไปไถ่รถคืนมาให้ด้วยความที่เขาเอารถไปจำนำต่อเป็นจำนวน 140,000 บาทค่ะแล้วเขาก็บอกว่าพี่หาให้ผมก่อนได้ไหม 140,000 แล้วก็บวกกับดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายให้เขาอีก 27,000 บาท รวมเป็น 167,000 บาทค่ะ
ครับ
ถ้าพี่มีเงินวันนี้เราไปรับรถพร้อมกันได้เลยหนูก็เลยบอกว่าถ้าหนูมีเงินวันนี้พี่ก็ไม่ให้รถหนูอยู่ดีถูกไหมเขาเลยบอกว่าได้แน่นอนครับรถได้แน่นอนรถยังอยู่ไม่ได้ไปไหนพี่เอาเงินมาเลยงั้นหนูเลยบอกว่าถ้างั้นไปเจอกันที่นู่นเลยไหม ถ้าหนูหาได้พี่ไปเจอที่โน่นเลยเขาบอกว่าไม่ได้ครับต้องโอนผ่านผมเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
คุณครูเห็นคุณครูบอกไปแจ้งความสน.ดอนเมืองไม่คืบหน้าหมายความว่าไงครับกี่เดือนนะครับ
ก็คือไปแจ้ง2 รอบค่ะรวมก็ประมาณเกือบ4
ครับกี่เดือน
เดือนได้แล้วค่ะตอนนี้
ยังไม่ มีหมายเรียกกับหมายจับใช่ไหมครับ
มีหมายเรียกไปครั้งหนึ่งค่ะแล้วตอนนี้หนูไปจี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมออกผู้ต้องหาหนึ่งให้
ครับ ครับแต่ก็ตอนนี้ยังเงียบอยู่
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เลยค่ะ
ชี้ให้ผู้สื่อข่าวดูคนไหนเอารถอาจารย์ไปครับ
หนูจะรอแบบว่าผู้ต้องหาหนึ่งผู้ต้องหาสองไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาระยะเวลาประมาณ15
ครับ
วันต่อครั้งหนึ่ง ซึ่งรถเราไปไหนแล้วก็ไม่รู้ถ้าเขาทำแบบนี้มันก็ไม่ได้สักทีสิคะถ้าตามกระบวนการแล้วหนูเข้าใจว่าเป็นกระบวนการยังไงแต่ว่าถ้าให้รอขนาดนั้นรถเราก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะก็เลยแบบว่าอยากให้แบบนำจับโดยด่วนได้ไหมกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะต้องเอารถอีกกี่คันไปขาย ใช่
ยังลอยนวลอยู่แล้วฮะคนนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อติดต่อไม่ได้เลยครับ
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันที่เขาโทรมารายงานตัวกับผู้กองท่านนี้เขาก็ไม่ตอบไลน์หนูอีกเลย
ผู้กองที่ไหนครับ สน.ดอนเมือง
ใช่ค่ะที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะเจ้าของคดีอะค่ะ
ครับ เจ้าของคดีนะฮะ ครับอ๋อเจ้าของคดีอาจารย์ครับก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะก็มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะ
รถอะไร
ใช่
รถอะไรครับ
โตโยต้าวีโก้4 ประตูค่ะ คนนี้ก็คือชื่อกฤษดายะวงศ์ค่ะเขามีหมายด้วยแบบฉ้อโกงอะไรเงี้ยหนูเคยไปรื้อมาเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
เราจำนำไว้50,000
ครับครับ
ใช
แล้ว
่
นายกฤษดาเนี่ยเป็นคนเอา
เอาไปต่อ
ไปจำนำต่อ
ใช่เหมือนเขาร้อนเงินอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ขาดเงินโอเคเขาก็เลยเอารถของเราเนี่ยไปจำนำต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะให้เรารับสภาพหนี้แทนด้วย
ใช่
120,000
140,000บวกกับดอกเบี้ยอีก27,000
รวม
ครับ
เป็น167,000 ค่ะ
แล้วไปเจอได้ยังไงกฤษดา
ไปเจอได้ไงฮะตอนแรกเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
หนูเคยไปเจอเขาเมื่อตอนไปเอารถเข้าครั้งแรกก็คือไม่ได้มีปัญหาครั้งแรกค่ะ เพราะว่าหนูเอาไปแค่15 วันแล้วหนูก็ไปถ่ายคืนใช่
เคยจำนำกับเขามาแล้ว
เหมือนคนนี้นะคะเขามีหุ้นส่วนกันอยู่2-3 คนประมาณนั้นนะคะ
อูแถวสงขลา
ใช่ค่ะตลาดสงประภา ก็คือมันอยู่ตรงโรงแรมแล้วเข้าไปในซอยนิดเดียวแล้วมันจะมีโรงแรมอะค่ะตอนนั้นเขาเปิดเป็นร้าน ล้างรถอะค่ะแต่ตอนนี้เหมือนยุบไปแล้วหนูไปถามตอนที่หนูไปแจ้งความหนูเข้าไปดูก็คือไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
ใช่
ตอนนี้อู่เขายังเปิดอยู่ไหม
เปิดอยู่ไหมฮะอู่ปัจจุบันนี้
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรเลย
ตัวเขาก็ติดต่อไม่ได้
ไม่ได้ค่ะหนูโทรไปก็ไม่รับสาย ค่ะ
ตอนนี้รถเราอยู่ที่ไหนพอจะทราบ
พอไหมฮะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
เขาไม่บอกว่ามันจำนำที่ไหนต่อไม่ได้บอก
เขาไม่บอกหนูเลยเขาบอกว่าไม่มีใครให้เข้าเขาให้เข้าไปหรอกถ้าพี่เอาเงินมาเดี๋ยวผมพาไปเอาอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าหนูจะติดต่อโดยตรงเลยหนูจะติดต่อกับคนนั้นเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนเอาเงิน140,000มาหนูเอามา
แค่50,000
แค่ไปจำนำแค่50,000หนูก็ต้องแบบจ่าย50,000ไม่ใช่140,000สี่เลยอย่างเงี้ย
เราสภาพมีทางไม่ได้
ใช่เขาบอกว่าเขาจะแบบ มาทยอยผ่อนหนูก็ได้ขอให้แบบว่าตอนนี้พี่ผมไม่อยากให้พี่เสียรถไปก็คือให้พี่หาเงินมา
นี่เราแจ้งความไว้เท่าไหร่ 4 เดือนแล้วใช่
เพื่อที่จะไปถ่าย
4 เดือนแล้วใช่ไหม
ไหม
4 เดือนแล้วค่ะประมาณใช
ครับคดียังไม่คืบหน้านะ
อ่า
ออกหมาย่จับ
ยังไม่ออกหมายจับยัง
ดูให้ออกหมายจับเลย
ให้จับเลยครับ
แล้วก็เอารถหนูคืนมาด้วย
ยัง ไม่ออกครับยังไม่ออกหมายจับ
ค่ะ
นะ
เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นหมายต้องหาหนึ่งอยู่ค่ะ
หมายเรียก
หมายเรียก
หมายเรียกไปแล้วแล้วก็ต้องหาหนึ่งใช
ครับ ครับ
่
ก็อย่างนี้ฮะก็เดี๋ยวเรียกร้องถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธร
หมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ครับนะ
ค่ะ
ครับ
หมายเรียกผู้ต้องหาหนึ่งเนี่ยมันคืออะไรหมายเรียกผู้ต้องหาหนึ่ง
หมายเรียกเลยไหม
เข้ามายังฮะ
ตำรวจบอกว่าหมายเรียกครั้งที่หนึ่งก็คือเรียกให้มารายงานตัวผู้ต้องหาหนึ่งก็คือต้องเข้ามา
ครับ
เพื่อรับทราบผู้ข้อกล่าวหา
เข้ากล่าวหาครับ
ถ้ามาครั้งที่สองเรียกครั้งที่สองก็คือหมายต้องที่สองถ้ายังไม่มาอีกถึงจะออกหมายเรียกครั้งที่
ถ้าไม่มาครั้งที่สาม
เรียก
สาม
เอา
เป็นหมายจับได้ค่ะ
หมายเรียกครั้งแรก
ครับ
ซึ่งมันห่างกันระยะเวลา15วัน15วันถ้ารวม3หมายก็คือ45วันแล้วรถหนูจะไปอยู่ที่ไหน
ครับครับ
ทำไมคุณต้องใจเย็นขนาดนี้ไม่ใช่คุณคุณก็ไม่รู้สิว่ามันเป็นยังไงถูกต้องไหมคะ
ครับ
เขารู้จักผู้มีอิทธิพลหรือว่า
ประมาณนี้
มีไหมครับคือเขาคิดว่าอ๋อรู้จัก
หนูว่าเขารู้จัก หนูว่าเขารู้จักด้วย
อ๋อ
ไม่งั้นเขาก็คงไม่พูด
แล้วผ่อนเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
รถหนูหมดแล้วค่ะ
อ๋อหมดแล้วค่รับ
ใช รถหนูหมดแล้ว
เกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันอะไรในพื้น
มีไหมคิดว่าเขา
หนูไม่ทราบเลยค่ะอันนี้แต่
ไม่ทราบ
ไม่รู้
ว่า
ประวัติเขา
คนที่ รับรถหนูคนแรกอะค่ะเขาเคยพูดกับเพื่อนที่แนะนำหนูอะบอกว่า ไม่อยากให้เอาเขาไปเกี่ยวข้องเพราะว่าเขาไม่ได้เอารถไป
ชื่อเล่นเขามีไหม
หุ้นส่วนคนนี้
ชื่อเล่นมีไหมครับคนนี้
อันนี้ชื่อกายค่ะ
กายอ่ะ
ชื่อกายฮะ
ถ้าเขาไม่หลอกหนูนะชื่อกายแต่ไลน์เขาก็ชื่อกายด้วยเหมือนกันแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ไปแล้ว ค่ะ
เขาเล่นรถอยู่เลยใช่ไหมยืนถ่ายข้างรถ
ประมาณนี้
รถหรูใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็ยืนถ่ายข้างรถหรูก็ไม่ใช่รถเขาจริงหรือเปล่าหรือยังไงในหนูก็ไม่ทราบค่ะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
ครับก็ยังไงก็นะก็ยังไงก็ผมก็เรียกร้องไปถึงผู้บัญชาการน.1นะครับก็เร่งรัดคดีของคุณครูอาจารย์เนี่ยฮะพอดีคุณครูสอนอยู่บางซื่อก็รบกวนท่านน.1ด้วยครับอยู่เรื่องอยู่ที่สน.ดอนเมืองครับท่านครับขอกราบท่านด้วยนะครับเร่งรัดคดีให้คุณครูด้วยครับที่สน.ดอนเมืองครับท่านครับท่านน.1ครับ
ก็คือ ค่ะ
เอาผู้เสียหายมายืน
มาผู้เสียหายมายืนแล้วมา
หมดเลย3
ยืนให้หมดเลย
4 รายใครมี
ใครมีกลางมาผ้าเรื่องมันยืนก่อนอาจารย์
ไปเราไปหมดแล้วแต่ก็มา
มา มา
ขอดูแชทหน่อยครับเปิดดูแชทหน่อย
เปิดดูแชทหน่อยครับแชท
ได้เลยค่ะ
คุณครูอาจารย์เปิดดู
อาจารย์เปิดดูมาเอาดูเอารูป นุนครูเอารูปนี้ขึ้นมารูปนี้ขึ้นมาเอา
มีแบบแคปไว้หมดเลยอะค่ะ
อันนี้เป็นข้อความสารภาพค่ะ
มีไหม รูปนี้รูปนี้รูปนี้เอารูปนี้โชว์
ถึงที่สองแผ่นนะคะไว้อย่างนี้
เอาได้ค่ะ
อาจารย์โชว์ยืน
รวมๆก็ล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
รวมๆแล้วก็ล้านหนึ่งประมาณล้านหนึ่ง
ประมาณนี้ครับเพื่อประมาณล้านหนึ่งฮะล้านกว่าบาท
ฝากผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะ
ครับครับครับมาร้องครับร้องขอความเป็นธรรมฮะคดีไม่คืบหน้าครับ ที่สน.ดอนเมืองด้วยแล้วก็ปากช่องด้วยครับคดีไม่คืบหน้าครับ มีบัตรไหมฮะบัตรประชาชนนะ
แรกอ่ะเขาให้ลงบันทึกประจำวันเฉยๆแล้ว
ลูกตำรวจอยู่นะลูก
พอไปแจ้งอีกรอบนึงรอบที่สองเขาก็เลยเหมือนแบบ
ตำรวจ
เหมือนมีหลักฐานว่าเขาเอาไปจำนำเขาก็ตำรวจก็เลย
ผู้กองนะบอกไปเลยฮะไม่เปิดเผยเลย จ่า ทหารบก
รับว่ายักยอกทรัพย์แต่เขาจะ เหมือนจะเรียกไปสอบสวนอีกรอบนึงแต่ยังไม่ได้เรียกอะค่ะ
แล้วหันหน้ามาทางนี้จะได้เห็นอาจารย์ด้วย ครับสวัสดีครับ
<laughs>